อดีตนายกรัฐมนตรีมานั่งกินข้าวและพบเพื่อนศิษย์เก่ารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางด้วยรถยนต์ตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนกอ 5999 เชียงใหม่เดินทางออกมาจากหมู่บ้านซัมมิตกรีนวาเล่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรับประทานอาหารในตัวเมืองเชียงใหม่จากนั้นได้แวะมาหาเพื่อนที่เคยเรียนคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยกันซึ่งกลุ่มเพื่อนๆได้มอบช่อดอกกุหลาบสีแดงซึ่งเป็นวันแห่งความรักและส้มจีนเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนความโชคดีเนื่องในวันตรุษจีนอย่างไรก็ตามนางสาวยิ่งลักษณ์บอกกับเพื่อนๆว่าคงไม่มีโอกาสร่วมงานเลี้ยงคืนสู่เหย้าชาวบานเย็นของสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยที่จะจัดขึ้นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้เพราะต้องเดินทางกลับกรุงเทพพร้อมน้องไปป์บุตรชายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์